ไปส่งก่อน ไปส่งก่อนรดน้ำต้นไม้อีกแล้วมา ลงไปก่อนเลย รดน้ำต้นไม้ก่อน ด้วย ไปรดน้ำต้นไม้ก่อน ที่หนูเป็นเด็กดีใช่ไหมแม่ให้ป้าให้พาเพลินเอาตังไปจ่ายป้าจันเนาะแม่ซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มพาเพลินวิ่งมั่วไปหมดเลยอ่ะแล้วจะให้รางวัลดีไหมคะให้ดีไหม ให้ดีปะ <laughs> ทำหน้าคุ้นคิดทำไงดีอ่ะ สวัสดีนะ น่ารักน่ารักทำไงคะโอ้โหตบแปะ
รอฟังพูดเบาๆก็ได้ยิน
รีโมท รีโมทอยู่ไหน <laughs> ถอยไปก่อนถอยลงไป อ่ะ ลงไปรอข้างล่างไม่เอาลงไปรอถอยลงไป ถอยลงไปรอเออ พาเพลิน พาเพลินเอารีโมทให้แม่หน่อย รีโมทอยู่ไหน สวยแล้วทีนี้ อยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ไหนอะรีโมทอะ
ประจัน
แล้วรีโมทอยู่ไหนอะ เอารีโมทให้แม่หน่อย
อยู่ข้างบนนะ
ก็ไปเอามาสิ
อยู่ข้างบนบ้าน
แม่เปิดเปิดประตูไม่ได้ใช่ไหมอยู่บนบ้านใช่ไหม <laughs> ไอ้ลูกหมา เอาไปไหน เอาไปไหน ดูมัน นู่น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 เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมไปนู่นละมาเลยอะไร มา มา วนเวียนทั้งวันน่ะคาบทั้งวันเลยชามใบเนี้ย ฮะ อะไรเนี่ย ฮะไปอีกแล้ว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  ป้าจันก็ไม่ได้เรียกอ่ะไปอีกแล้วไปอีกแล้ว เอออุ้ย ไปสิไปหาพี่เขาอีกสิอ้าวไปจริงไปจริงด้วย <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> ทำงานเสร็จแล้วเหรอเหรอต้อนรับแขกเสร็จแล้วเหรอ <laughs> โอ้ย อ่ะ ป้าเรียกหนุนหนุนป้าอยู่ที่ประตูไม่ใช่มานี่ นู่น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 เออป้าเขาเรียกน่ะ เออ ดูสิถามสิเรียกทำไม เรียกทำไม ไปเปล่าหาป้าไหม ไปเปล่า <laughs> ไม่ให้ออกหรอกพาเพลินไว้ใจไม่ได้ต้องมีเชือกจูง ไปเลย เก่งน้องกลับขึ้นมาปามาส่งเมื่อกี้คาบตุ๊กตากลับขึ้นมาเองข้างล่างมันร้อนมากใช่ไหมปาก็เลยเอาลูกขึ้นมาส่งเร็วค่ะกินข้าวเสร็จแล้วก็เอาขึ้นเลยเพราะว่า อากาศมันร้อนมากเอาล่ะ เดี๋ยวให้แม่เช็ดตัวก่อนคนสวยแล้วแม่จะให้ขนมนะ นะเช็ดตัวก่อนนะ เช็ดตัวหน้าแบ๊ววันนี้ไม่เกเรเหรออ่ะสวัสดีค่ะไม่เกเรกับแม่เหรอไม่เกเรเหรอคะเอาอีกนิดนึงสวัสดีค่ะไม่เกเรเหรอ โอ้โห บ้องแบ๊วอ่ะไม่ใช้ทำอะไรแล้วเพราะว่าร้อนเนาะเนาะอืมอ่ะ สวบไปเลยชิ้นเบ้อเร่อเลยอ่ะไปแล้วก็เรียบร้อยเลยไปไหนก็ไปนะคะ อะไรอีกพังที่นอนเหมือนเดิมอีหลอบเดิมชักจนหูพังจนหูพับเนี่ย ฮะอย่ามาทำมองตาเหลืองนะก็ให้ไปเมื่อกี้นี่เองท่านผู้ชมเขาก็เห็นกัน เออพาเพลินไม่ใช่ละ อย่าให้ขาดล่ะพี่น้องลา เข้าใจเปล่า อย่าให้ขาดนะน้องลา <laughs> มองหน้า ไม่พอใจ เอาตัวอื่นเปลี่ยนตัวแล้ว ลูกบอลอย่าเพิ่งนะ ทำงานอยู่ ลูกบอลอย่าเพิ่งเอาอย่างอื่นไม่เอาปิ๊บปิ๊บนะแม่ทำงานอยู่ นะแม่ใช้สมาธิไม่เอาปิ๊บปิ๊บโอเค เดี๋ยวดูกันนะคะว่ามันจะหยิบปิ๊บปิ๊บไหม โอ้ยน่ารัก ไม่มีปิ๊บปิ๊บแต่ว่าตัวนี้อ่ะเราเข้าไปใต้โต๊ะแม่เออ ไปเล่นที่อื่นดิเล่นตรงนู้นสิเอออย่ามาเล่นตรงนี้ อ่ะโอเคค่ะปล่อยเขาละ ละ มา ไปรอที่ไหน อ่ะไปรอเดินไปรอเลยไปรอตรงไหน ไปรอสิคะ เอออ่ะ มา อีกทีหนึ่งอีกข้างหนึ่งด้วยเออเห็นไหมน้องเก่งจะตาย <laughs> แม่ก็ชอบแกล้ง เออนะกินแล้วกับป๊าแล้วรอบหนึ่งค่ะอันนี้นี่มันมีเศษอยู่หน่อยนึงเก็บดิ เก็บเออเห็นไหมเก็บเกลี้ยงอ่ะไป ไปไปเข้าที่นอนไป นะมานอนเลยนะไม่งอแล้วนะ ตรงนี้เลยเหรออีกแล้วแย่งที่แม่อีกแล้ว แย่งที่แม่อีกแล้วอ่ะ ฮะ ทำไมอ่ะทำไมชอบแย่งที่เขาอ่ะตัวเองอ่ะ หน้าสะบัดหน้าหนีลงไปในรูด้วย เฮ้ยทำไมแย่งที่เขาอ่ะ ทำไมแย่งที่เขาอ่ะหน้าตาไม่ค่อยพอใจด้วยนะดูดิ เดี๋ยวก็เหลือกตาใส่เออ อาฝันดีนะคะ